มีสร้อย เอ้า ใส่กับข้าง ใส่เข้าไปค่ะ ใส่ให้เต็ม ใส่ให้แน่น นี่ค่ะ ใส่เข้าไปอีกเส้นหนึ่งค่ะ
อีกสักเส้นครับอีกสัก
อีกสักเส้นเหรอคะ ได้ค่ะคุณกรณ์ฟรึบ เอ้า ติดหัว ที่คาดผมเล็กๆ ใส่ไปรดน้ำต้นไม้ เบ้อเร่อเลย สวัสดีค่ะ เก๋แกมาอีกแล้วนะคะ อยู่ในช่วงของรีวิวค่ะ เอาเป็นว่าใครติดตาม Chollada Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วค่ะ เรารีวิวเรื่องของอาหารการกิน ของกินทุกอย่าง ของคาว ของหวาน ของกินเล่นน้ำทุกอย่างสารพัดน้ำแล้วนะคะ อาทิตย์นี้ค่ะ เราจะรีวิวของที่กินไม่ได้ค่ะ หรือบางคนอาจจะอยากกินเนี่ยก็ไม่แน่นะคะ วันนี้นะคะเริ่มตั้งแต่เครื่องประดับเสื้อผ้า ผ้าปูเตียงนะคะ ยันอาหารสุนัขวันนี้เรามีหมดเลย แล้วก็นี่ของแต่งบ้านกรอบรูปแบบไฮเทคก็มี แต่เราเริ่มต้นรายการด้วยเครื่องรางของขลังก่อนเลย ก็ถือเป็นอีกหนึ่งหมวดของเครื่องประดับ ซึ่งอยู่ในสายของแฟชั่นเองล่ะค่ะ เขาเรียกว่าลูกอมมนธรณีสารของอาจารย์แบงค์นี่นะคะ สวยงามนี่นะคะ เห็นไหมลูกอมธรณีสารเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าช่วยปัดเป่านะคะ ภยันตรายทั้งปวงเอ่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ซื้อแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าให้บทสวดมนต์มาด้วยแบบนี้ ไปดูกันได้นะคะที่ Facebook อาจารย์แบงค์ค่ะ ยังอยู่ในโซนของเครื่องประดับนะคะ มาอีกหนึ่งแบรนด์ค่ะนี่ทีนาริแบรนด์นะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะใน IG Instagram ของเขานะคะ ซึ่งวันนี้นะเครื่องประดับของเขานี่มาทุกสารพัดเลย สารพัดสร้อยผีเสื้อเก๋ขออนุญาตใส่ให้ดู
อันนี้ยูนาบีหรือเปล่า
อะไรนะ
ยูนาบี
อุยยูนาบีด้วยน้องใหม่รู้เรื่องเขาด้วยอ่ะ นี่สร้อย เอ้า ใส่กับข้างขอโทษเดี๋ยวนะ เซต butterfly ผีเสื้อนะคะ เป็นสร้อยตุ้มหูนะคะ ไปอุดหนุนเขานะคะ แล้วบอกว่ามาจาก Chollada Channel เนี่ยนะคะ ทุกยอดของการสั่งซื้อเนี่ยเขาก็จะร่วมทำบุญนะคะให้กับมูลนิธิ The Voice เสียงจากเรานั่นเองค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ใส่ให้เต็ม ใส่ให้แน่น นี่ค่ะ ใส่เข้าไปอีกเส้นหนึ่งค่ะ ที่สุดของการรีวิว
อีกสักเส้นครับอีกสักเส้น
อีกสักเส้นเหรอคะ ได้ค่ะคุณกรณ์ ชั่วโมงการรีวิวมันเป็นสิทธิ์ของเราอยู่แล้วนะคะ ทีนารินะคะ ไปดูของเขาได้เลย นี่เห็นไหมขึ้นอยู่ข้างล่างนี่ ตุ้มหูนี่เซิร์ฟราคาให้ดูอย่างคู่นี้เนี่ย 490 บาท มาต่ออีกหนึ่งเครื่องประดับนะคะ ยังคงแบบว่าอยู่ในหมวดของเครื่องประดับอยู่ดีนะคะ นี่สุภา ทุกชิ้นเนี่ยนะคะทำมาจากผ้าพื้นเมืองนะคะ โบเล็กๆอยู่บ้าน ลุคที่หนึ่ง ลุคที่สองที่คาดผมเล็กๆ ใส่ไปรดน้ำต้นไม้อ่ะใส่ทำกับข้าวเวลาเราเข้าครัวเราก็ไม่อยากให้ผมสกปรกใช่ไหมอ่ะเราก็ใส่หมวกทำกับข้าว
อ๋อใส่อันนี้ทำกับข้าวด้วย
ใช่ค่ะใส่อาบน้ำได้ค่ะ ใส่อาบน้ำไปซักผ้า หรือตอนนี้เขากำลังแม่เบี้ยใช่ไหมใส่ไปขูดมะพร้าวค่ะ นี่แหละค่ะ ก็นี่เป็นส่วนของเครื่องประดับนะคะ ส่วนเครื่องประดับทั้งหมดเลยละค่ะ ถัดจากเครื่องประดับมานะคะ มาผ้าปูที่นอน ฟังถูกต้องแล้วค่ะผ้าปูที่นอนในหมวดของการแต่งบ้าน Bed Clip นะคะซึ่งปกติเนี่ยแบรนด์นี้เนี่ยอยู่ในประเทศไทยมากว่า 40 ปีแล้วนะคะเขาทำผลิตเนี่ยส่งออกต่างประเทศอเมริกายุโรปตลอดแล้วก็ญี่ปุ่น ผ้าเนี่ยเป็นเนื้อผ้าพิเศษ made to order กันไรฝุ่นนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยก็แบบไม่ได้ส่งออกมานานมากแล้วเนี่ยโรงงานเขาก็ต้องทำงานอยู่นะคะเรียกว่าต้องเลี้ยงดูหลายชีวิตเพราะฉะนั้นวันนี้เก๋ก็เลยอยากจะช่วยโปรโมทให้ Bed Clip เขานะคะสั่งกันได้นะคะที่ Facebook ของเขาเลยนะคะนี่ชื่อ Bed Clip นะคะมีหลายไซส์หลายขนาดเรียกว่าจะทำเบาะให้ลูกทำโซฟาหรือว่าจะทำเตียงนอนมีทุกขนาดเลยแบบในรูปเนี่ยเห็นไหมคะเตียงนี้ยาวมาก9ฟุตอ่ะเขาก็ทำให้ได้ค่ะผ้าอย่างดีนิ่มกันไรฝุ่นเลยนะ ถัดมาอยู่ในหมวดของแต่งบ้านอยู่ดีค่ะข้างหลังนี้นะคะนี่ใครเห็นรูปนี้ไปแล้วนี่รูปวันแม่นะคะก็จะเป็นของ Happy Face เองค่ะเป็น Canvas High Tech นี่ไม่ใช่แม่หมอที่ไหนนะคะรูปเกตด้านหลังเนี่ยคือแค่สแกน QR code นะคะเห็นไหมหรือผ่าน Canvas อันนี้นี่เป็นระบบ Canvas เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูสาธิตคือเอาโทรศัพท์มือถือมาเนี่ยเขาก็จะมีแอปพลิเคชันพอโหลดปั๊บเนี่ยก็จะมีวิดีโอคลิปเนี่ยผ่าน Canvas เนี่ยนะคะผ่านมือถือของเราก็เป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ได้ใครมองหาของขวัญของฝากนะคะซึ่งตอนนี้ Happy Face เนี่ยถ้าสั่งแล้วเนี่ยนะคะใช้แบบว่าโค้ดเนี่ยเก๋ชน100ลดทันที100 บาทค่ะ อันนี้รูปของคุณแม่กับเก๋นะคะให้คุณแม่ไปเมื่อวันแม่ปีนี้นะคะอาทิตย์ที่แล้วนั่นเองเบ้อเร่อเลยใหญ่เบ้อันนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวแบบว่าคือเขาก็จะมี QR code เป็นบาร์โค้ดมาให้ถ้าสั่งไปแล้วเนี่ยเขาก็ใช้แบบ QR code แบบนี้ เก๋สแกนให้ดูนะ ปึ๊บไป YouTube เห็นไหมมี MV ขึ้นด้วยใครมองหาของขวัญของฝากนะคะก็นี่ค่ะ Happy Face Thailand นะคะเขาก็เป็นอีกหนึ่ง ของขวัญของฝากของที่ระลึกความทรงจำผ่าน canvas สวยๆแบบนี้นั่นเองค่ะมาถึงสินค้าในบ้านนะคะก็นอนถ้วยโถโอชามค่ะนี่ เซโกะแบรนด์ค่ะเป็นแบรนด์ handmade นะคะเนี่ยเขาทำเองในบริษัทของเขานะคะซึ่งโรงงานที่ลำปางเนี่ยใช้เรียกทรัพยากรบุคคลเนี่ยเป็นแบบว่าชาวบ้านหมู่บ้านรอบๆนะคะในจังหวัดลำปางสวยมากจานทุกใบนี้นะคะได้รับการพิสูจน์แล้วเลยว่าไม่มีสารเคมีตกค้างหรือไม่มีอะไรปลอมปนเจือปนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะแล้วขั้นตอนการทำก็คือบริสุทธิ์สะอาดมากๆเป็น handmade ทุกอันเลยนะคะเข้าเครื่องล้างจานเข้าไมโครเวฟได้หมดเลยนะคะมันเป็น art piece อย่างหนึ่งค่ะนี่ แล้วก็สินค้าเนี่ยนะคะปกติเนี่ยขายอยู่ที่ JJ นะคะที่ section 11 แต่ว่าตอนนี้เนี่ยปิดร้านเขาก็เลย Delivery อย่างเดียวตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับชาวแฟนเพจ Chollada Channel นะคะซื้อครบ500 บาทเนี่ยนะคะก็จะแถมฟรีถ้วยน้ำจิ้มสุดน่ารักนะคะแล้วก็ซื้อครบ 1,000 บาทเนี่ยแถมถ้วยน้ำจิ้มแล้วเนี่ยก็ยังมีส่วนลดอีก 10% ด้วยละค่ะหมวดข้าวของเครื่องใช้ในบ้านนะคะนี่ฝากเซโกเซรามิกด้วยละกันนะคะนี่ค่ะเซิร์ฟไว้ก่อนเลย Kelly & Co นะคะเรียกว่าเป็น Dinner Booster นะคะคือปกติแล้วเนี่ยคนเราต้องมี booster แบบ supplement เหมือนวิตามินใช่ไหมคะสัตว์เลี้ยงที่แสนรักของเราก็เช่นเดียวกันค่ะนี่เลย Kelly & Co ก็ออก booster มามีหลากหลายรสสุนัขใครที่ทานอาหารยากนะก็สามารถเนี่ยใส่ผง booster นี้ลงไปนะคะจะรีวิวให้ดูก็น่าเกลียดนะคะแต่ว่าสุนัขที่กินยากเลยไม่ต้องห่วงเลยหมดปัญหามากที่สำคัญเนี่ยวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยเป็นแบบออร์แกนิกหมดเลยนะคะก็คือแบบเป็น free range chicken เอยหรือแม้กระทั่งแบบliver beef ก็คือใช้ตับวัวอะไรก็ตามเนี่ยเป็นแบบไม่มีสารตกค้างใดๆทั้งสิ้นเลยก็ Kelly & Co ค่ะ เดี๋ยวจะมาเต็มๆกับเราแน่ใน1 EP ด้วยนะ นี่ หีบมหาสมบัติ อีกหนึ่งนะคะ อาหารสุนัขนะคะโยระแบรนด์นะคะ เป็นโปรตีนจาก พืชแล้วก็แมลงนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าเพื่อความ sustainable แบรนด์นี้นะคะ เจ้าของแบรนด์เนี่ยสวยระดับ Miss Universe เลยนะคะ ถูกแล้วค่ะ น้องมาริยานั่นเองโยระแบรนด์นี่เห็นไหม The world most sustainable pet food and treat คือนอกจากจะแบบว่า healthy แล้วเนี่ยคุณสมบัติเนี่ยทำมาจากโทษนะคะ ก็คือหนอนหรือแมลงนั่นเองนะคะ เรื่องพวกนี้เนี่ยมันคือปกติแล้วอาหารที่เป็นสัตว์ใหญ่เนี่ยบางชนิดเนี่ยสัตว์เลี้ยงบางประเภทเนี่ยก็จะแพ้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก hypoallergenic นะคะคือสัตว์บางตัวจะแบบแพ้ปลาแพ้ไก่แพ้กุ้งนะคะ ในแพ็กเกจนี่โยระแบรนด์ นี่1เซตของโยระแบรนด์นะคะมีของเล่นให้ด้วย ป่ะเพิ่งเห็นว่าเขาของมาฝากลูกๆเก๋ มีปลอกคอให้ลูกๆเก๋4ตัวนะคะ 4P แต่ว่าลูกๆเก๋ต้องชื่อโยระหมดเลยเหรอเนี่ย นี่ปั๊บ packaging น่ารักมากอ่ะ นี่โยระแบรนด์ค่ะ ก็ไปทักกันได้เลยนะคะเขาเปิดตัวแล้วนะคะวันนี้ปรึ๊ส นี่ล่ะค่ะ janesuda collection โดยเจนสุดาแบรนด์นะคะ ไทยดีไซเนอร์ค่ะ ไปดูกันได้เลยนะคะที่อินสตาแกรมของเขาค่ะ ใช่แล้วค่ะ ชุดออกกำลังกายแล้วก็รีวิวนะคะ A Day Korea ค่ะ ชุดออกกำลังกายนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ นี่ใส่เล่นโยคะเต้นแอโรบิกนะคะ ดู YouTube ออกกำลังกายอยู่บ้านเนี่ยก็ได้นะคะโอ้ตาย ยุคเจนฟอนด้ามากทันไหมเนี่ย ไปดูกันได้นะคะแอโรบิกค่ะ
อ๋อ
หรือจะโยคะคะ ต่อยมวยก็ได้นะคะ ต่อยมวย นี่ค่ะ A Day Korea อินสตาแกรมอยู่ด้านนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า subscribe นะคะ กับเก๋อาแกที่ Chollada Channel นะคะ